ยินดีต้อนรับผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ <coughs> ฟาเดนบังกินใน mod Hank นะฮะ Hank V สาม เรามาเริ่มได้เลยดีกว่า This mod is made by me mod นี้ทำโดยฉันใช่ไหม This mod was but made by the Evolution Hank Team. You can go to the game Banana Pack by ช่างแม่งอะไรไม่รู้ เอาล่ะเดี๋ยวจะขอปรับก่อนนะ เดี๋ยวข้ามไปตอนปรับเสร็จเลยดีกว่า โอ้โหคนดู ผมแค่เห็นแค่หน้าปกก็มันละไปเรื่อยเลยดีกว่า แฮง
Three, two, one, go!
เอาล่ะเจ้าแฮง ไอ้เหี้ยนี่หมดเหี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเราทำตก ไอ้เหี้ย คนดู ผมเล่นโหมดง่ายนะ เอาจริงดิ เอาบทช่วยสอนก่อนแล้วกัน
Three, two, one, go!
โหมดเมื่อกี้ผมเอาโหมด baby คือโหมดง่ายสุดนะ โหมดไอโอ้โหแฮงค์มึงจะเอากูให้ตายเลยเหรอ
Left, right.
อ่ะ สอนก่อนกูลืมวิธีเล่นละ ปั๊บ ปั๊บ
That's how you do it. Up, down, up,
ทำไมเพลงไม่ทำมือวะ นะฮะ
That's how you do it.
เกมนี้เป็นเกมโปรดผมแล้วอะผมอาจจะไม่ค่อยทำเกมซอมบี้นะฮะเพราะว่าผมชอบเกมนี้ละ
Down, down, up.
อัพ down down right
Down, right, up, right.
นี่ perfect ว่ะ perfect แล้วนะครับ perfect แล้วไอ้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 เหี้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้มันแกล้งกูหรือเปล่า เมื่อกี้มันแกล้งผมหรือเปล่ามาดู อะไรผมหลุดด้วย มันแกล้งผมปะเนี่ยผมกดอะไรไม่ติดเลยว่ะ <coughs> อ่าผมว่าเกมบั๊กว่ะ เดี๋ยวผมข้ามไปตอนที่ผมแก้เสร็จแล้วกัน
Right.
เอาล่ะคราวนี้มันจะทำให้ตายกูผมไปปรับใหม่ละ เพลงแบบผมอยากเล่นเพลงมันจบแบบเพลงมันมันมากเลยนะจริงอะ <coughs> มันมีให้ปรับเลยไหม เอ้ย เดี๋ยว ให้มีให้ปรับเลยเหรอ โอเคมีให้ปรับอยู่ <coughs> เอาล่ะผมใช้โปรละ <coughs> ไอสัตว์เด้ย <laughs> เอาใหม่ โอ้ย
Three, two, one, go!
เนี่ยผมแบบ ไม่ได้ของรู ไปปรับใหม่ดีกว่า เอาแล้วก็โดนผมจะพยายามเล่นให้สุดสุดอ่ะแบบ เล่นให้ดีที่สุดแล้วกันแพ้ชนะช่างมัน ไอ้เหี้ยได้อยู่ โอ้ยแพ้เอาใหม่เอาโลไม่เป็นไร แพ้นี้ยังมีค่า
Three, two, one, go!
เจ็บคอ มาดิ มาดิ เอาเลย โอ้โหยแต่เฮ้ยมัน บทเพลงบางอันมันมาแบบไม่บอกไง
Three, two, one,
ผมเมื่อกี้ผมกดมั่วแบบกดสองมือเลย เออ เออพอดันได้มันดันได้ดันได้ดันได้ โอ้โหคนดูกู นี่กูกดดีสุดแล้วอ่ะมัน เอาล่ะคนดูครั้งนี้ผมจะให้โอกาสตัวเองสองครั้งถ้าแพ้ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งแพ้ก็ จบคลิปเลย ว้าว เอาเลิกกว่าในครั้งเดียว โอกาสครั้งสุดท้ายแล้วอ่ะอือดู มันยากจริง วันนี้นะผม อ่าใครอยากเล่นผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกัน มันแพ้ตัดพอ พอแล้ว มอดีกูเลยไม่เป็น อะ ลองดูหมวดห้าดิมันจะแตกต่างจากไอ้หมวดแรกไหมไอ้หมวดเบบี้อ่ะ มันหลอกกูหรือเปล่า มันก็ไม่ต่างอะไรจังเลยดิ มันก็ไม่ได้ต่างจังเลยเกมโหมด easy อ่ะ โอเคก็พอแค่นี้นะครับ โอ้ยอย่านะครับมาดูพอดีว่าผมมี mod เกม Friday Night Funkin' เยอะมากเลยนะฮะ ก็ มันมีหลาย mod เลยแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้คนดูเรื่องนะผมอยากเล่นให้ mod อะไรนะฮะ แอบเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นทีละ mod นะฮะ mod อันแรกค่ะอันข้างล่างสุดจะเป็น mod ทริกกี้กับวิตตี้ แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นทาบิแฟนเก่าของเกิร์ลเฟนนะฮะ อันต่อไปก็จะเป็นเอ่อ แม่ชี เวอร์ชันโกดนะฮะ แล้วก็อันข้างบนน่าจะเป็น Midnight Message นะฮะ น่าจะเป็นแม่ชีเหมือนกัน Tricky Update น่าจะเป็น Tricky ปกตินะฮะ ไอ้ Tricky วิตตี้ข้างล่างสุดอะมันแบบว่าเราจะเป็นวิตตี้นะฮะ โอเค มิกุก็เป็น mod มิกุนะฮะ ไอ้ข้าง ส่วนต่อจากมิกุก็เป็นซาดี้นะฮะ mod ซาดี้ อันนั้นไอ้มิก้ามิกเป็น mod ไม่ต้องสนใจนะ อันนั้นก็เป็นอโกติอโกตินะฮะ เป็น mod อโกติไอตัวที่มันตกโลกนั่นแหละ F N F อันนี้เป็น mod สกายนะฮะ F N F อันนี้เป็น mod สกาย ไอครับ อันนี้ก็เป็นเวทอิมพอร์เตอร์อันนั้นก็เป็น วิตตี้นะฮะ วิตตี้ไอหืม ไม่อยากพูด mod นี้เลยว่ะ mod อูดนะฮะ mod อูดไอไร้ศรัทธานี่แหละ อืม แล้วก็ชิลลี่บิลลี่นะฮะ กับ อันนั้นเป็น mod แทงนะฮะ ฟอร์เดนฟักกินปกติก็คือ mod แทงนั่นแหละ แทงแมน อันนี้ก็เป็นปิ๊บบี้ไอตัวละครที่มัน โดน apocalypse อะไรวะ ติดเชื้อ ติดเชื้อ error อะไรวะ ในการ์ตูนต่างๆนะ เช่นเฟนแอนเจคนะฮะ แล้วก็ฟังกินอันนี้เป็นโซนิกมั้ง V V V S Importer วี ห้า นะฮะ แล้วก็ mod อะไรวะ ไอ mod ไอ S E B A S Y เนี่ยจะเป็น mod mod เปลี่ยนร่างนะฮะ ที่ผมเล่นไปอ่ะ นะฮะ อ่า ไอข้างบนสุดก็เป็น mod ที่ผมเพิ่งเล่นไปเมื่อกี้แหละ mod แฮงนั่นแหละ mod แฮงนะฮะ อ่าแล้วใครที่ผมอยากเล่น mod อะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะ ก็วันนี้ผมก็เล่น mod แฮงวีสามไปก็คือแบบ คนยากชิบหายอ่ะ คนที่เพิ่งเล่นใหม่จะเข้าใจผม <laughs> นะอ่าก็แบบวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ บ๊ายบายบ๊